สวัสดีครับพบกับตามใจ Trader Channel นะวันนี้ก็จะมาแบ่งปันแนวทางการเทรดด้วย Breakout Trading นะครับ Breakout Trading มีทั้งหมด 4 รูปแบบนะ เป็นการ Breakout ขาขึ้น Breakout ขาลง Breakout แนวรับ แล้วก็ Breakout แนวต้าน เราจะเทรดก็ต่อเมื่อมีการ Breakout นะครับ แล้วก็ Follow ไปนะครับ ก่อนจะไปดูกันนะครับก็ฝากในส่วนของช่องนะครับ YouTube นะครับตามใจ Trader นะครับจะมีการวิเคราะห์แล้วก็แนวทางการเทรดแบ่งปันเพื่อนๆที่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับรวมไปถึงในส่วนของเพจ Facebook นะครับนะตามใจ Trader นะเพจ Facebook ก็จะแบ่งปันความรู้ต่างๆ ลงที่นี่นะไม่ว่าจะเป็นการเทรดรูปแบบต่างๆ หรือแนวทางความรู้ต่างๆ จะเอามาลงไว้ที่นี่ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เว็บไซต์นะครับในเว็บไซต์ยังมีเครื่องมือช่วยเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็น multi chart แล้วก็ dashboard นะครับ dashboard แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของแนวทางเทคนิคการเทรดต่างๆ ก็จะอยู่รวมอยู่ที่นี่นะครับรวมไปถึงโบรกเกอร์ที่ผมแนะนำก็จะอยู่ที่นี่เช่นกันนะครับ ก็ลองไปทดสอบใช้งานกันดู โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ จะมีอยู่ 4 รูปแบบนะครับนะที่เป็น chart pattern breakout trading นะครับ breakout ขาขึ้น breakout ขาลง breakout แนวต้านแล้วก็แนวรับนะครับนะมีทั้งหมด 4 รูปแบบ แล้วก็ผมจะยกตัวอย่างอย่างละ 3 รูปแบบให้เพื่อนๆได้ดูแนวทางนะครับ สำหรับ PDF นะครับรูปแบบของการเทรดต่างๆ นี่ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสามารถดาวน์โหลดไปไว้ทบทวนหรือเก็บเป็นความรู้กันได้ฟรีนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ รูปแบบแรกนะครับนะเป็นการเทรดด้วยการเกิด breakout ขาขึ้นนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราจะรอเข้าเทรด sell นะครับเข้าเทรด sell ไม่ว่าจะเป็น forex หุ้นคริปโตอย่างเงี้ยก็เอาไปใช้ได้หมดเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นการเกิดการ breakout up trend นะครับเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวเป็นขาขึ้นมานะครับหลังจากตรงนี้เป็น lower low นะครับมีการทำ low ที่เราจะเห็นนะครับนะแล้วก็เราจะตีเส้นเทรนได้ก็ต่อเมื่อมีจุดที่ 2 นั่นหมายถึงว่า low และ high มีการยกขึ้น เราจะเห็นว่าจุดนั้นคือจุดที่ 2 ของเทรนนะครับก็คือบริเวณโซนนี้ นะครับราคามีการลงมาแตะตรงนี้แล้วก็มีการทำ high confirm มีการทำ high สูงขึ้นเห็นไหมครับเป็นขั้นบันไดอะครับ พอเกิด high ตรงนี้ปุ๊บเราเริ่มตีเส้นเทรนก็คือเส้นนี้แหละครับที่ผมตีเนี่ย เป็นการตีเส้นเทรนแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะรอจังหวะให้ราคามีการปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนนะครับพอตีเส้นเทรนอย่างนี้เราจะเห็นเส้นแนวโน้มเขาแล้วว่าเป็นขาขึ้นอยู่อย่างนี้ เราจะรอจนกว่าเขามีการ break out นะครับซึ่งมาถึงก็เป็นจุดนี้ครับแท่งเทียนที่มีการปรับตัวร่วงลงมานะครับแล้วก็มายืนบริเวณโซนนี้นะครับเกิดเป็นแนวรับบริเวณโซนนี้ ผมก็จะตีเส้นเอาไว้ นะครับ เราสามารถตีเส้นเอาไว้ตรงนี้ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลากราฟมีการหลุดลงมาเนี่ยมันอาจจะมีการ rebound ขึ้นไปนะครับการที่กราฟ breakout rebound แล้วร่วงลงต่อจะเป็นอะไรที่สวยมากนะครับบางทีมันอาจจะร่วงลงเลยก็ได้นะ ถ้าประเภทที่ว่าร่วงลงไปเลยไม่ได้มีการ rebound นั้นก็ปล่อยไปนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ในส่วนของการเทรดแบบ follow ครับเราจะรอให้มีการยืน แนวรับสักจุดหนึ่งเพื่อทำ low นะครับแล้วก็ไปหาจังหวะ low ใหม่แล้วก็เพื่อเข้าเทรดนะครับโอเค ตามรูปแบบนะครับนะ ก็จะเห็นว่ามีการทำ low ตรงนี้ ราคามีการ rebound ขึ้นไปก็ปล่อยไปครับ รอจนกว่าแท่งเทียนแดงแดงแดง จนมาถึงแท่งนี้มีการหลุดแนวเห็นไหมครับ มันหลุดแนวรับตรงนี้นะครับเพราะนั้นเราจะเปิด sell ทันที เมื่อแท่งปิดนะ ต้องรอแท่งปิดก่อน รอแท่งเทียนปิดปุ๊บตรงเนี้ยเปิด sell เลยนะครับ สุดท้ายราคามีการปรับตัวลงมา อันนี้อาจจะมีการสวิงขึ้นไปให้เสียวๆได้นะตรงนี้นะ เพราะแนวแล้วก็ stop loss เนี่ยให้แนะนำให้อยู่ที่จุด high ล่าสุด อันนี้มีการทำ high higher high ครับ อันนี้ lower high อันนี้ lower high เพราะฉะนั้น stop loss เนี่ยเราควรที่จะอยู่ที่ตรงนี้จุดล่าสุด อันนี้ก็ไป ทำให้เราเสียวๆนะเกือบโดน stop loss แล้ว แต่สุดท้ายครับ ถ้ามันปรับตัวลงสุดท้ายมันก็ปรับตัวร่วงลงมาอยู่ดี ก็มีการเทขายลงมา ลงมาจนถึงตรงนี้ก็ถึง TP เราพอดี ผมแนะนำนะครับใช้ risk reward 1ต่อ 1.5 หรือ 1 ต่อ 2 ก็ได้ นะครับ ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมใช้ 1 ต่อ 2 นะครับ เพราะว่า win rate มัน50 50เนี่ยก็ทำกำไรได้แล้วนะครับ ต่อไปรูปแบบที่2นะครับ ราคาเนี่ยก็มีการปรับตัวเป็นขาขึ้นตรงนี้สวยหน่อยนะ ตรงนี้ low นะมีการทำ low ที่สูงขึ้นแล้วก็อยู่ลักษณะใกล้กัน อันนี้เป็น lower low อันนี้เป็น higher low มีการยก low สูงขึ้น และอันนี้เป็น high เดิมใช่ไหมครับ ก็จะเป็น higher low ตรงนี้ก็จะเป็น higher high บริเวณโซนนี้ นะครับตรงนี้เป็นโทษทีตรงนี้เป็น lower high เนาะนะครับตรงนี้ก็จะปรับตัวเป็น higher high สูงขึ้น เป็นขั้นบันไดทีนี้เรารู้ละมันเป็นเทรนแบบนี้เราก็ตีเส้นอย่างที่ผมตีแบบนี้ลักษณะประมาณนี้นะครับนะ อย่างต่ำนะครับต้องเห็น 2 จุดขึ้นไป ถ้าเห็น 3 เห็น 4เนี่ยสมมติตรงนี้มีการลงมาแตะตรงนี้ แล้วปรับขึ้นไป ตรงนี้ลงมาแตะตรงนี้ ปรับขึ้นไปจะเป็นเรื่องดีมากเลย จะเป็นอะไรที่ดีมากเลย นะครับ กู๊ดเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการยิ่งมีการชนบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าเวลา breakout มันจะค่อนข้างรุนแรงนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ย ก็ราคาก็ปรับขึ้นไปนะครับ มีการทำ high สูงขึ้น low สูงขึ้น high สูงขึ้นจนราคามาออกข้างตรงนี้ นะครับ และราคามีการปรับตัวลงมา แท่งนี้เป็นแท่งที่ breakout นะครับ เป็นแท่งที่ breakout แล้วสวยด้วยนะครับสวยด้วยเป็นแท่งทะลุออกมาเลยเส้น trend line ทีนี้เราก็รอให้มันร่วงลงมานะครับ จนมีการ rebound ขึ้นไป พอ rebound ขึ้นไปปุ๊บเราจะเห็น high ล่าสุด ก็คือมีการทำ high ต่ำลงตรงนี้ ตรงนี้เป็น neckline หรือแนว support ของเราใช่ไหมครับ รอจนกว่าแท่งแดงเปิด เปิด เปิด จนมาปิดแท่งแดงด้านล่าง ก็คือต่ำกว่าจุดเดิมที่มีการทำ low ไว้นะครับ พอเป็นลักษณะประมาณนี้ เข้าเทรด sell ทันทีที่แท่งปิดนะรอแท่งปิดก่อน เข้าเทรด sell ปุ๊บ stop loss อย่างที่ผมบอกไว้ก็คือบริเวณ โซนนี้นะบริเวณโซนนี้ ไอตัว high ล่าสุดเนี่ยนะตรงนี้เป็นการทำ high higher high lower high lower high stop loss ตรงนี้ยอดล่าสุดนะครับ แล้วก็เข้าเทรดตรงนี้เป็นการเทรด sell ส่วน TP ก็เหมือนเดิมครับ ลงมา 1 ต่อ 2 หรือ 1 ต่อ 1.5 ก็ได้เช่นกัน แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ตรงนี้ ต่อไปรูปแบบที่ 3 breakout up trend นะครับ ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นไป มีการลงมาชนเส้น trend line ตรงนี้มันจะมีแนวย่อยนะครับ ผมจะบอกในส่วนของจุดบอดมันด้วย ตรงนี้มันจะมีจุดบอดนะ ถ้าเราสังเกตดีๆ จุดบอดมันอยู่ตรงนี้ครับ จริงๆ เนี่ย เราจะไม่เห็นกราฟตรงนี้ใช่ไหมครับ ไม่เห็นกราฟอนาคต เราอาจจะเห็นแค่ตรงนี้ เห็นไหมครับ จริงๆ เนี่ยเราอาจจะตีเส้น trend line เนี่ย ไอ้ตรงนี้เราไม่เห็น นะครับ ไอ้ตรงเนี้ย บริเวณโซนเนี้ย เราจะไม่เห็น เพราะว่ากราฟไม่มีทางเห็นอนาคตถูกไหม เราจะเห็นว่าจริงๆเราตีเส้นเทรนแบบนี้แหละ มีการชนครั้งที่1ชนครั้งที่2ครั้งที่3ชน เหมือนจะ breakout อย่างที่บอกครับ neckline อยู่ด้านล่าง มันกลับขึ้นไปนะครับ มันไม่ได้ลงทะลุลงมาแบบนี้ เราก็จะไม่เทรด และเส้น trend line เส้นสีแดงตรงเนี้ย ก็ อะไรครับ cancel ไป ไปหาเทรนใหม่ อันนี้เป็นการกรองนะครับนะ อันนี้คือจุดบอดเลยของการตีเส้นเทรนนะครับ จริงๆเราตีถูกแล้วล่ะ แต่บางทีกราฟอาจจะไม่เป็นใจ แต่วิธีนี้คือเป็นวิธีการกรองนะ เป็นการกรองเพื่อให้ผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอเราเห็นจุดนี้แล้วใช่ไหมครับเห็นจุดนี้แล้ว เราก็จะตีเทรนใหม่ เส้นเทรนใหม่ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ อันนี้เป็นแนวที่การทำ lower low อันนี้เป็นในส่วนของhigh low มีการยก low สูงขึ้น แล้ว high ก็มีการยกขึ้นด้วยตรงนี้ นะครับ จนราคามีการปรับตัวลงออกมา และมีการ break out แนวตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแนวก้ำกึ่งนะผมเลย กระโดดข้ามไป รอให้ราคาแท่งเทียนลงมา confirm อีกครั้งหนึ่งก็คือมีแท่งยาวตรงนี้เป็นแท่ง bearish ชัดเจนเลยครับ หากใครอยากรู้ว่าแท่งไหนเป็นแท่ง bullish bearish ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะเพียงแค่ค้นหาที่ Google ก็ได้เช่นกันนะครับ แท่งเทียน bearish แท่งเทียน bullish เนี่ยมันจะบอกเลยว่าลักษณะตัวอย่างจะเป็นประมาณไหนนะครับโอเค ทีนี้เนี่ยพอราคามีการปรับตัวร่วงลงมานะครับ ตรงนี้ปึ๊บชัดเจนเลยมาอีกแท่งหนึ่งปุ๊บและหยุดและมีการ rebound ขึ้นไป ตรงนี้เป็น neckline เรานะ ตรงนี้แถวๆตรงนี้นะครับ neckline ราคามีการ rebound นั่นหมายถึงว่าเขามีการทำ high ต่ำลงบริเวณโซนนี้ จนราคามีการไหลลงมาและปิดด้านล่างตรงนี้ นะครับแถวๆนี้นะต่ำกว่าตัว neckline หรือแนว support ที่ผม ตีเอาไว้ตรงนี้ ก็เปิด sell ทันทีเมื่อแท่งเทียนปิดนะ เมื่อแท่งเทียนปิดปุ๊บเปิด sell ทันที stop loss อยู่ตรงนี้ครับ High ล่าสุดก็คือ high low ที่มีการทำ high ลงมาเนี่ยปกติขาลงมันจะทำ high ลงมาอย่างนี้ นะครับเราก็หา stop loss ตรงนี้ แล้วก็เข้าเทรดตรงนี้ เพราะว่า low มันลงไปต่ำแล้ว มันหลุด low เดิมเนี่ยก็คือตรงนี้แหละ หลุด low เดิมปุ๊บ ราคาก็ไหลลงมา risk reward 1ต่อ2 1ต่อ 1.5 ก็แล้วแต่เรานะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปดูในส่วนของการ break out ในรูปแบบของการเกิด downtrend นะครับ ขาลงนะครับนะ ขาลงนั่นหมายถึงว่าตรงนี้เราจะเปิด buy นะครับ ราคามีการปรับตัวลงลงมานะครับลงลงมา มีการทำ high สูงมีการทำ high ก่อนหน้า แล้วก็มีการทำ lower high อันนี้เป็น higher high นะ อันนี้เป็น lower high มีการทำ high ต่ำลง แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆ จนมาถึงบริเวณโซนนี้นะครับ มีการเกิด breakout นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ จะมีการย่อปรับตัวของแท่งสีแดงใช่ไหมครับ ถ้าเกิดแท่งน่ะ อันนี้คืออีกคลิกหนึ่งถ้าเกิดแท่งมันวกกลับมาแบบนี้เข้ามาในกรอบเส้น trend line เนี่ย อย่าเทรด no นะครับ no trade แล้วก็ cancel ไม้นี้ไปเลยนะครับ ปล่อยไปเลยนะครับ ไปหาจังหวะกันใหม่นะครับ แต่บังเอิญโอเค ตรงนี้ก็เป็นไปตามนะเป็นไปตาม pattern ก็คือราคาชนแค่ตรงนี้ แล้วก็เปิดเขียวขึ้นไปเลย ทีนี้ neckline อยู่ตรงนี้ แท่งเขียวแท่งที่ 2ทะลุขึ้นไปปุ๊บ นั่นหมายถึงว่ารอแท่งปิดปุ๊บเราเปิด buy นะครับ สุดท้ายราคาก็ปรับตัวขึ้นไปครับ risk reward 1ต่อ2 1ต่อ 1.5 ก็ทำกำไรกันได้นะครับ ต่อไป breakout downtrend รูปแบบที่2นะครับนะ ราคาก็มีการทำ high ต่ำลง ตรงนี้จะสวยหน่อยนะครับ มีการอยู่ชิดกันนะครับ low ก็ชัดเจนตรงนี้ high ก็ปรับตัวต่ำลงชัดเจนเลยตรงนี้นะครับนะ จนมาถึงจุดนี้ จริงๆ ตรงนี้เกือบจะไม่เบรกแล้วนะครับ แต่มันมีแท่งนี้ทะลุออกไป แล้วก็แท่งที่ 2ทะลุออกไปเพื่อ confirm ว่า breakout แล้ว เราก็ตี neckline เลย เพราะว่ามีแท่งแดงร่วงลงมานะครับเราจะตี neckline ตรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อมีแท่งแดงร่วงลงมานะครับนะ ถ้ายังไม่ตี ถ้ายังไม่มีแท่งแดงเราจะไม่เห็นอนาคตถูกไหมมันอาจจะเป็นแท่งเขียวยาวๆไปเลยก็ได้ใช่ป่ะ ทีนี้พอกลับมาแตะที่เส้นแนวรับนะครับ แนวรับคือหรือเส้นไอตัว trend line แหละ ถ้าวกเข้ามาในกรอบแบบนี้เหมือนเดิมครับ ไม่เทรดนะครับ no trade นะครับ no trade ก็ปล่อยไป แต่บังเอิญกราฟตรงนี้เป็นใจ ก็เป็นเขียวขึ้นไป แล้วก็แท่งตรงนี้ครับ แท่งใหญ่ด้วยนะครับ เขาเรียกว่า bull run นะครับ เป็นแท่ง bullish นั่นแหละนะเป็น bull run ละเตรียมตลาดกระทิงเนี่ยมาแล้ว เตรียมมาแล้วนะครับ ก็มองในส่วนของการเข้าเทรด buy เมื่อแท่งปิดก็คือบริเวณโซนนี้ส่วน stop loss เนี่ย เราจะอยู่บริเวณโซนนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแนว low ล่าสุด SL นะครับ stop loss นะครับ ทีนี้ buy ตรงนี้ stop loss ตรงนี้ ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นไป ก็ทำกำไรกันไปนะครับ รูปแบบที่ 3 นะครับนะ downtrend นะครับ ราคามีการทำ high ต่ำลงเป็นชัดเจน อันนี้ค่อนข้างสวิงสวยอยู่นะครับ ชัดเจนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการ break out ตรงนี้นะครับ มีการยิงเข็มยาวนะครับ ผมจะใช้ neckline บริเวณโซนนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของการที่มีการย่อตัวลงมาแตะเส้น trend line ก็ถือว่าเป็นมองเป็นแนวรับก็ว่ากันไป ราคามีการเด้งไปชนปุ๊บร่วงลงมาต่อยังไม่เข้า เด้งไปปุ๊บร่วงลงมาต่อยังไม่เข้า จนมาแท่งนี้ครับมีการเด้งไปแล้วปิดแท่งด้านบนครับด้านบนหรือทะลุ neckline นั่นแหละทะลุแนวต้านที่ตีเอาไว้ตรงนี้ ก็มองในส่วนของการเข้าเทรด buy ราคาขึ้นไปมีหลอกให้เสียวด้วยตรงนี้ แท่งแดงลงมาแต่ไม่ถึงนะ เพราะว่า stop loss เราจะอยู่ตรงนี้ นะครับ SL ก็คือ low ล่าสุดแหละที่มีการลงมา test ตรงนี้ด้านล่างนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับ สุดท้ายก็ ไหลยาวครับทะลุไปเลย นะครับทะลุทะลวง TP ไปเลยยาวยาวกระจายนะครับ ต่อไปนะครับเป็นรูปแบบการเทรดด้วย breakout แนวต้านนะครับนะ breakout แนวต้านเราจะ follow buy นะครับนะ เพราะว่าปรับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ราคาก็มีการ ทำกรอบนะเอาง่ายๆเป็นแนวรับเดิม และหลุดลงมาก็จะเป็นแนวต้านใหม่ถูกไหมครับ ราคามีการขึ้นไปชนร่วงขึ้นชนร่วง จริงๆ ถ้าเกิดเราเทรดตาม pattern จริงๆอ่ะโดนแนวต้านเราจะ sell ใช่ไหมครับแต่อย่างที่ผมบอกรูปแบบนี้คือเป็นการเทรดรูปแบบการ breakout เพราะฉะนั้นมันไม่ breakout เราก็ไม่เทรด เราจะรอจนกว่ามัน breakout ค่อยเทรดนะครับ ตรงนี้มันชนร่วงชนร่วง หรือใครเทรด mix นะ mix chart pattern ก็เทรด sell ตรงนี้รอพลางๆก็ได้ ไม่เสียหายนะ ไม่เสียหายเพราะมันปรับตัวเป็นขาลงมาอยู่แล้วนะครับ มีการชนร่วง sell ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ก็ปล่อยไปเก็บไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงบริเวณโซนนี้ ราคามีการ breakout แท่งนี้ เป็นแท่ง ใหญ่พอสมควรนะเพราะคือ bull เลยนะ bullish เลยนะครับ bullish เลยนะครับเป็นแท่งออกไปเพื่อที่นี้ก็รอจังหวะ ราคาก็มีการแดงมานิดนึงแล้วก็เขียวขึ้นไป แล้วก็วิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้นะจนแท่งล่าสุดอยู่ตรงนี้ low และ neckline เราอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแท่งเขียวแท่งใหญ่เลยขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บแล้วปิดแท่งตรงนี้ปุ๊บมองในส่วนของการเข้าเทรด buy นะครับเข้าเทรด buy ตรงนี้แล้วก็ stop loss ตรงนี้ stop loss กับจุดเข้าจะไกลกันหน่อยเพราะว่า แท่งตรงเนี้ยมันยาวไงนะครับมันยาวก็ วาง stop loss ประมาณนี้นะครับวาง stop loss ประมาณนี้ ทีนี้ buy ปุ๊บก็ไหลขึ้นไปครับ ก็ทำกำไรกันไปในส่วนของการ break out แนวต้านนะครับ ต่อไป break out แนวต้านรูปแบบที่2นะครับนะ ราคาก็มีการตรงนี้เป็นแนวรับเดิมครับมีการชนจนร่วงมาแล้วก็เป็นแนวต้านใหม่นะครับตรงนี้ถ้าชัด pattern ก็จะมองในส่วนของการเปิด sell ใช่ไหมคุณก็เก็บกำไรตรงนี้รอไปเปิด sell ตรงนี้เปิด sell ตรงนี้เนี่ยร่วงลงมาก็เทรดเก็บกำไรพวกนี้รอไปนะครับจนมาถึงบริเวณโซนนี้ ราคามีการ break out ทำ neckline ด้านบน หรือแนวต้านด้านบน มีการปรับตัวย่อลงมา ซึ่งถ้าเกิดแท่งแดงแท่งนี้มีการทะลุกลับมาในกรอบแบบนี้ เราจะไม่เทรดเราจะเรียกตรงนี้ว่าอะไรครับ fail break ซึ่งเราไม่เทรดอยู่แล้วมันไม่มีสัญญาณให้เราเข้าเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกคือเราจะเข้าก็ต่อเมื่อมันมีการทะลุ neckline ก็ปรากฏว่าแท่งนี้ครับ แท่งยาวอีกแล้ว นะครับ stop loss อยู่ตรงนี้ buy อยู่ตรงนี้นะ buy ไป นะครับ TP ก็1ต่อ2 1ต่อ3หรือว่า1ต่อ 1.5 แล้วแต่เราเลย หรือว่าจะ TP ตามแนวต้านถัดๆไปก็ได้ แล้วแต่เรา แต่ผมแนะนำ1ต่อ2ครับกำลังดีนะครับกำลังดีเลยกำลังเหมาะเลยนะครับstop loss เข้าเทรดตรงนี้แล้วครับแล้วก็ TP ก็ราคาก็ปรับขึ้นไปแล้วก็ทำกำไรกันนะครับ ต่อไป breakout แนวต้าน รูปแบบที่3นะ ราคาก็มีการทำแนวต้านบริเวณโซนนี้นะครับ มีการร่วงขึ้นมา test บ้าง แล้วก็ร่วงลงมา test บ้าง แล้วก็ร่วงลงมา จนมาถึงแท่งนี้นะครับ มีการ breakout ออกไป นะครับ มีการ breakout ไปแล้วก็ทำในส่วนของ neckline บริเวณโซนนี้ เห็นไหมครับ ปลายเข็มมันจะเท่าๆกัน มันจะไม่เบรกออกไป เอาง่ายๆมันจะไม่ทะลุออกไป เราก็รอจนกว่ามันจะทะลุนะครับ แล้วก็ low เราเห็นว่าจุดนี้คือ low ล่าสุด คือปลายเข็มของแท่งแดง ซึ่งถ้าเกิดแท่งแดงวกกลับมาในนี้ไม่เทรดเหมือนเดิมเป็น fail break นะครับ ก็พอ จากนั้นก็ราคาก็เป็นแท่ง เขียวทะลุออกไปใช่ไหมครับ เป็นแท่ง bullish ทะลุออกไป มองในส่วนของการเข้าเทรด buy ที่บริเวณโซนนี้ปุ๊บ stop loss วางตัวอยู่ตรงนี้ปลายเข็มนะ ปลายเข็มของแท่งแดงล่าสุดก็คือ low ล่าสุดเอาไว้ง่ายครับ เพราะว่า high มีการทำสูงขึ้น อันนี้ high เดิม อันนี้ high ใหม่ ซึ่งเราเข้าที่ high ใหม่นะครับ buy ไปปุ๊บ stop loss ด้านล่างก็ไหลขึ้นไปทำกำไร นะครับ ต่อไปสุดท้ายเป็นการเกิดรูปแบบการ break out support หรือ break out แนวรับนั่นเองนะครับ เราจะเปิด sell นะครับกรณีนี้นะครับ forex หุ้นหรือว่าคริปโตที่เป็น future margin นะครับถึงจะเปิด sell ได้ แต่ถ้าเป็น spot จะเปิด sell ไม่ได้นะ หมายถึงว่า spot ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นการเก็บซื้อเก็บใช่ไหมครับอันนั้นก็จะเทรดรูปแบบนี้ไม่ได้spot เนี่ยไปเทรดในส่วนของรูปแบบของ breakout ขาลงเพื่อที่จะซื้อขึ้นไป breakout แนวต้านเพื่อที่จะ follow ขึ้นไป ลักษณะประมาณนี้ แต่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ future margin ลักษณะประมาณนี้นะครับ ราคาก็มีการลงมาทำแนวรับจุดแรกตรงนี้นะครับเราจะต้องเห็นจุดแนวรับ 2 จุดขึ้นไปนะ 2 จุด นะครับมี 2 จุดขึ้นไป ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 จุดที่ 4 และจุดที่5นี่มี 5 จุดเลยนะ ค่อนข้างแข็งแรงนั่นหมายถึงว่าราคาเนี่ยถ้าเกิดหลุดลงไปอ่ะลงแรงแน่ๆนะครับ ก็ปรากฏว่ามีการหลุดแท่งตรงนี้เลยปุ๊บทีเดียวรู้เรื่องนะเป็นแท่ง bear ชัดเจน bearish ชัดเจน แล้วก็มาทำ neckline ตรงนี้มีการ rebound แท่งเขียวแท่งเดียวตรงนี้นะครับก็เลยพอแท่งถัดไปปุ๊บมีการไหลลงมานะครับ มีการไหลลงมาแล้วปิดด้านล่างนะครับทำ low ต่ำกว่านะครับต่ำกว่าไอตัวแท่งเขียวนะครับก็เข้าเทรด sell เลย ที่แท่งตรงนี้เลยนะรอปิดแท่งปุ๊บ sell เลย stop loss อยู่ที่ปลายเข็มตรงนี้ครับนะเพราะว่ามีการทำ high ต่ำลงตรงนี้เป็นการทำ high ต่ำลง เปิด sell ปุ๊บราคาก็ปรับตัวลงมานะครับ ต่อไป breakout support นะครับ แนวรับรูปแบบที่2นะครับนะ รูปแบบที่ 2 ราคาก็มีการทำแนวรับ 1 2 3 4 5 5 จุดเลยทีเดียวนะครับเป็นแนวชัดเจนเลยนะครับนะ ถ้าเราเทรด ถ้าเรารอจังหวะที่เขา break out ถ้าเราแบบเทรดหลายๆเทรด chart pattern หลายๆรูปแบบ เราก็สามารถเก็บ buy พวกนี้ได้เพื่อที่ลุ้นราคาขึ้นไปเนี่ย buy พวกนี้ระหว่างพลางๆรอก็ได้เช่นกันนะครับ จริงๆมันเทรดมากมายครับ chart pattern มีมากมายเลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็ราคามาถึงจุดนี้ นะครับมีการไหลลงมาและมีการ break out แท่งตรงนี้มาทำ neckline ราคามีการเปิดแท่งเขียวขึ้นไป rebound test ครับแล้วก็เปิดแท่งแดงลงมา พอมาแท่งนี้ครับแท่ง bearish ชัดเจนเลย เปิด sell ครับ ราคาก็มีการ rebound ขึ้นไปหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไร สุดท้ายก็วกกลับลงมา ร่วงก็ตั้ง TP ตาม risk reward ของเรา stop loss ก็อยู่ตรงไปยอดล่าสุดตรงนี้ เข้าเทรดตรงนี้ นะครับเพราะว่ามีการ break out ตรงนี้มาเป็น neckline นะแนวรับเรานะก็เปิด sell ลงไปนะครับ ต่อไปรูปแบบสุดท้ายนะ รูปแบบสุดท้ายราคามีการปรับตัวขึ้นมา แล้วก็มีการมายืนที่ตรงนี้ทำแนวรับแล้วการเด้งขึ้นไป ชนแนวรับเด้งขึ้นไป ชนแนวรับ แล้วก็มีการ sideway ออกข้างอะไรก็ดี ก็ช่างมันก็ปล่อยมันไป พอมาถึงจุดบริเวณโซนนี้ ราคามีการเปิดแท่ง อันนี้ 2 แท่งนี้ bearish ชัดเจนเลยนะ bearish แบบแรงเลยนะครับ bearish แบบแรงเลยนะครับ สังเกต volume ด้านล่างด้วยก็ได้ เห็น volume ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยมันแทบจะไม่มี volume เลย พอมาถึงตรงเนี้ยอ้าวสองจุดเนี้ยสองแท่งทะลุลงมาแล้ว volume พุ่งขึ้นมาด้วย นั่นหมายถึงว่าอัตราการที่มันจะ follow หรือไหลต่อเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ทำ neckline ไว้นะครับ ที่บริเวณโซนนี้นะครับราคามีการยึกยักอยู่บริเวณโซนนี้ใช่ไหมครับ มีการทำ neckline ไว้ปุ๊บนะครับ อันนี้จริงๆแท่งแดงแท่งเขียวตรงนี้มันเป็นแท่งแดงมาก่อน อย่างที่ผมบอกมันยังไม่ปิดแท่ง เราอย่าเพิ่งไปตัดสินว่ามันจะลงต่อนะครับ เห็นไหมครับ มันอยู่ดีก็กลายมาเป็นแท่งเขียวด้านบนนะครับโดนเข็มยาวเอาง่ายๆโดนแรงซื้อซื้อขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นแท่งเขียวบริเวณโซนนี้ ใช้ neckline หรือยอดล่าสุดนะครับเป็น stop loss ตรงนี้ แล้วก็เราจะเข้าเทรดที่บริเวณแท่งนี้ นะครับ นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ neckline นะ neckline แต่ตรงนี้จะเป็นจุดเข้าเทรดเพราะว่ามีการ break out จุด neckline ตรงนี้มานะครับ ตรงนี้เป็น stop loss ตรงนี้เป็น SL ส่วนเราจะ sell ตรงนี้ เข้าเทรด sell ตรงนี้ นะครับ เพราะว่าแท่งแดงทะลุลงมานะครับ จากนั้นก็ราคาก็มีการเด้งกลับไปกลับมา สุดท้ายก็ร่วงยาว นะครับ เพราะว่า volume มันค่อนข้างเยอะตรงนี้นะครับ ก็ไหลลงแรงก็ TP กันได้สบายๆนะครับ โอเค เนี่ยครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเทรดด้วย chart pattern ต่างๆ รูปแบบ 4 รูปแบบของการเทรดด้วย breakout trading strategy เป็นกลยุทธ์การเทรด follow การเกิด breakout breakout ขาขึ้น เราจะรอเทรด sell breakout ขาลงแบบนี้เราจะรอเปิด buy นะครับ breakout แนวต้านลักษณะประมาณนี้เราจะรอเปิด buy follow ขึ้นไป ส่วน breakout แนวรับหรือ support ประมาณนี้มีการไหลหลุดลงมาเราจะรอเปิด sell ประมาณนี้ 4 รูปแบบทำกำไรได้จริงนะผมก็ใช้อยู่เช่นกันนะครับก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับการเทรดของท่านดูลองเอาไปทดสอบบน demo หรืออะไรดูก็ได้ แล้วก็ลองดูในส่วนของ risk reward ด้วยว่ามันเหมาะสมกับเราไหมถ้าเหมาะสมก็สามารถเอาไปทำกำไรต่อยอดบนตลาดได้เช่นกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้ลองเอาไปทดสอบใช้งานกันดูนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะพบกับการวิเคราะห์ ราคาคริปโต Forex ต่างๆรวมไปถึงเทคนิคการเทรดต่างๆความรู้ใหม่ๆก็ติดตามกันที่ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับวันนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านโชคดีในการเทรดนะครับสวัสดีครับ